ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการประทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบ,บกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระาุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทาหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของ,ของ,ของเขมรได้เป็นจํานวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารขเขมรเองก็วิ่งที ทิ้งรถถังซึ่งเป็นการประทะกันกับทหารพราที่2ี่ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทําลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจาก ล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ย ออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าคขมรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทําร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจํานวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยดานคขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด b m 2 1นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละพล่ม ไทยเข้ายึดเนิน469แล้วและก็ใช้ปืนใหญ่ปืนโคระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน4 0 8ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สาคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรก็เข้ายึดเนิน469ได้สําเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน4 0 8ไทยเราเองก็ตึงกําลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถล่มช่องบกเนินโนเนมที่ดานเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยเราเองก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สําเร็จนะครับในพื้นที่กริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปียน ีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตามเมืองทมและไทยเองก็อัดต่อนะครับยึดภูมะเขือไล่ฐานคเมนเนออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสีครึ่งฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากดิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่ กับแนวรบปราสาทพาวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทานเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมา ซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทานกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึกซึ่งเป็นเขตดับิชอบของกองพันทหารราบที่21ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กองจากกรมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทัพที่2นั้นได้ทาการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากฐานกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพลรานที่26ก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดา จำนวน6คันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่20นาทีครับทหารคำเมนเองเขาก็วิ่งปา่ราบ ทิ้งรถถังจํานวน6คันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของคำเมนก็ลด,ดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสนาทีครับบริเวณพื้นที่กริย์ศึก,กทหารไทยและก็ทหารคำเหนเองก็มีการประจําแนวประจันหน้ากาันต่อมาในเวลาตีห้าสามสิบครับบริเวณพื้นที่ซูรูปากกล้วยฐารกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอร์เปียน ยิงซับพอตอยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาทตาเมืองทมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงซับพอตจากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนียมและก็ยิงทำลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากำลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมิเขื่อได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฐานกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนิน469ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางที่ใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408โดยใช้ BM 21จากอำเภอจอมกระสานะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแตนโดยฐานไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด155ม mm, ิลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกดอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่าง ต่อเนื่องนะครับขมรนก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสําคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบอกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ b m 2 1แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง40กิโลเมตรนะครับในบรีซัมแต่ทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กําลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างที่ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่ขเขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทต,ตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากครับหรือว่าปราสาทต,ตาเมืองทมไทยเราก็วางกําลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย24รายด้วยกัน โอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2ครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1วันเวันเต็มๆกลายเป็นว่า ทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทําลายปืนคหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกและท่านกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปดังสิ้นยี่สิบสี่รายโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ขอไว้อะไรให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะที่กล้าเสียสละในการรบกับคขมรนในครั้งนี้ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้นคือการใช้ปืนใหญ่ m 1 9 8 Howitzer โฮอร์ ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของฐานกัมพูชานะครับเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจํานวนมากและก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าพื้นใหญ่อัตราจรล้อ,อยางของไทยเราขนาดลำกล้อง155ม mm, ิลิเมตรได้เข้าพื้นที่กําหนดเป้าหมายและทําลายระบบยิงจรวดหลายลํากล้องหรือว่า BM 21ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอ,อําเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับ โดยก็มีวงในจากสื่อหลายสำนักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง BM21 ของของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยถูกทำลายไปแล้วถึง12เครื่องด้วยกันแม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตราจรล้อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุด มากกว่า40กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีอัตราการยิง6นัดต่อนาทีผลิตในประเทศไทยเราครับซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอลเจ้าพ่อเจ้าแม่สงครามได้ดำเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อ,อยางให้กับไทยเราด้วยเรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสําเร็จที่สําคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเองและก็ด้านยุโทโธปกรณ์จากการขยายสายการผลิตอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับ เหตุผลหน้าของไทยเราในบดีแนวชายแดนระหว่างการตอบโต้ขมรที่บุกยิงไทยเรากนซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประนามฮุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเดือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประนามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเดือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพขมรน,นะครับโดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะนําโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตี ่าสะเทือนใจเหล่านี้โดยการการะทําดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การเยแสะต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนฐานไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังงานพุเดือนนะแต่ต้องการทําลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของขมรและตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็มีการออกมา แถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดประสาทเขาพระวิหารคืนแต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้นจากการลุกดานของดหานคำหมนะครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่อากแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนะี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสะข่าวที่มีการลือออกมา แต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดกาสรสรุปครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะทําให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ซึ่งในการสูร้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสําคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้ง ภูมะเขือโดนตัวสัตว์ตสมแล้วก็ผาโมอีแดงส่วนวัดแก้วสิขาคีรีสวาที่เชิงปรสงาสาทข้าพวิหารน,นั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี2554ที่ขมรจับตัวทหารพานไทยเราไปบนวัด แล้วยึดวัดแก้วเบสิทซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็โดยเป็นยุทธศาสตร์สําคัญมากก็เลยทําให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง UN เนี่ยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับกับสถานการณ์ประทะระหว่างไทยกับขเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องของซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกุณมาเนตของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ ประมาณตีสองโดยจะประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสองของวันซึ่งก็ถือว่า ไร้ปราณีจริงๆนะครับกล้าได้จะโจมตีไทยเราก่อนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆนานาแต่ก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงก่อนนะครับและก็ทําให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจํานวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเอง,เองครับก็มีการบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและก็ยิงก่อนสื่อจีนก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงก่อนในสงคราม เปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งบลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซียเยอรมนีฟิลิปปินญี่ปุ่นอาหรับลาวเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประนามชาวกัมพูชาเหมือนกันสำหรับการโจมตีพลเรือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ย โอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งสเสบียงไปเือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าขเมนน่าจะเละนะครับถ้าเกิดยืดเยื้อไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้กริปเพนเข้าบินรบที่อันตรายมากกว่า F16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสําหรับทหารไทยนะครับเพราะขเมนใช้ พลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโล่กำบังไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง BM 2 1หรือว่า IM 7 0เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิงปิดเกมก็เลยส่งผลให้เราใช้ S 1 6ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย100%เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง100%เ เป็นข้อมูลจริงที่เชื่อถือได้100%เปอร์เซนต์และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกำลังใจแรงใจให้กับตา,ารแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว